ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมะเฟืองอย่างเดียวเลยมะเฟือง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 ไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองระเบิดไฟมะเฟืองระเบิดไฟฟ้าซึ่งสุดท้ายระเบิดมะเฟืองที่ออกมามันก็เป็น damage มะเฟืองพืชเอาเป็นว่า everything jingle bell ที่เป็นมะเฟืองมันทำ damage เป็นพืชทั้งหมดก็แล้วกันนะครับอยู่ดีๆน้องก็เชิดหน้าเออน้องจะเอายังไงเนี่ยโอเคทีนี้สิ่งที่คุณจะเป็นที่จะต้องเข้าใจเกี่ยวกับมะเฟืองเนี่ยหลักๆเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกย่อยออกเป็นสามอย่างแล้วกันนะครับคือมะเฟืองสดมะเฟืองช็อตและมะเฟืองเผาโอเคนะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับเรามาพูดถึงมะเฟืองสดกันก่อนครับมะเฟืองสดวิธีการง่ายๆคุณแค่ให้มันเกิดการผสมกันระหว่างพืชกับน้ำโดยมันจะเป็นการคิดในเรื่องของเกจในรูปแบบเดียวกันกับระเหยและละลายคือมีธาตุเด่นและธาตุด้อยแต่ผลที่ออกมาคือเหมือนกันยกเว้นแค่เรื่องของการตัดเกจนั่นเองนะครับให้จำไว้ว่าพืชนำน้ำก็แล้วกันนะครับพืชนำน้ำสำหรับการทำมะเฟืองสดทีนี้แล้วมะเฟืองสดคิด damage ยังไงมะเฟืองสดเนี่ยการคิด damage จะคิดแค่จากเลเวลของเราและก็จากค่าความชำนาญธาตุของเราในคนที่เป็นคนทำให้เกิดมะเฟืองสดผลนั้นขึ้นมานั่นเองครับพูดง่ายๆคือสมมุติว่าคุณทำตามใน pattern ที่คุณเห็นเลยนะครับแล้วมีการใช้โคโคมิแล้วก็มีการใช้ตัว Traveler เพื่อทำการแปะพืชคุณจะเห็นว่ามันมีมะเฟืองตกซึ่งมะเฟืองตกจาก พืชหรือตกจากน้ำก็คิด damage จากคนที่เป็นคนทำให้ติดมะเฟืองซึ่งก็คือปฏิกิริยาธาตุ bloom นั่นเองครับสมมุติว่าตอนนั้นมันดันไปติดที่โคโคมิก็คิดจากโคโคมิครับแต่ถ้าเกิดตอนนั้นไปติดที่ตัว Traveler มันก็คิดจาก อี เอ็ม กับ Level Traveler ของใครของมันและไอ้มะเฟืองเนี้ยมีจำนวนจำกัดอยู่ที่พื้นพอมันครบจำนวนมันจะไล่ระเบิดจากลูกแรกสุดที่เกิดขึ้นมาตามลำดับฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณผลิตเยอะมันก็ระเบิด auto ได้นั่นก็คือทีมในฝันในอนาคตของพวกคุณที่คุณเฝ้าใฝ่ฝันหารอกันมาอย่างยาวนานโดยมะเฟืองตรงนี้คุณสามารถใช้ลมมารวบได้ครับเนาะ แต่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเอาเป็นว่าคุณสามารถใช้ตัวลมรวบมันมาได้ก็แล้วกันและอย่าลืมคุณโดน damage เองด้วยฉะนั้นมะเฟืองสดคิด damage จากคนที่เป็นคนทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุ bloom หรือทำมะเฟืองสดหล่นลงมานั่นเองนะครับต่อไปคือเมื่อคุณไปทำเป็น Hyperbloom หรือมะเฟืองช็อตมะเฟืองช็อตจะเปลี่ยนไปแล้วครับโอเครูปแบบการคิด damage เหมือนเดิมเลยคือจะคิดจากเลเวลแล้วก็ค่าความชำนาญธาตุครับแต่ มะเฟืองช็อตมีเงื่อนไขว่ามันต้องไปโดนไฟฟ้าครับ โดยมันไปโดนไฟฟ้าจากอะไรมันก็ระเบิดจากอันนั้นแหละครับ และคราวนี้จะไม่สนใจแล้วว่ามันจะไปติดมะเฟืองมาจากตัวพืช หรือไปติดมะเฟืองสดมาจากตัวน้ำแต่คิดค่าความชำนาญธาตุจากไอคนที่ทำให้มะเฟืองสดผลนั้นช็อตครับ เช่น อย่างในกรณีที่คุณเห็นลิซ่าสรุปการใช้ Elemental Skill ไม่สามารถระเบิดมะเฟืองได้นะครับ หมายถึงในการกดค้างอะนะ มันก็จะคิดจากค่าความชำนาญธาตุของลิซ่าแทนแล้วนั่นเองครับ แค่นั้นเลยฮะ โดยการที่เป็นมะเฟืองช็อตมันจะวิ่งไปชน monster ให้เราแบบ automatically ลั่นต่อให้มอนมันไกลหน่อย มันก็พอจะ tracking ตามไปได้ครับส่วนมันกาวบ้างเยอะไหมอันนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ฉะนั้นสุดท้ายแล้วหลังจากที่เป็นมะเฟืองสดมาแล้ว ถ้าคุณเอาไฟฟ้าไปช็อตโดนมัน มันไปคิดที่ความชำนาญธาตุและเลเวลของคนที่ทำให้เกิดมะเฟืองช็อตนั่นเองครับ และสุดท้ายและท้ายสุดมะเฟืองเผา มะเฟืองเผาอร่อยมะอ่าไม่ใช่ มะเฟืองเผาการทำงานเหมือนกับมะเฟืองช็อตเมื่อกี้เลย แค่เปลี่ยนเป็นว่าคุณจะต้องให้ไฟเป็นคนทำครับ อันนี้ก็คิดจากความชำนาญธาตุและเลเวลเช่นเดียวกัน ใครทำให้มะเฟืองตก ไม่รู้มะเฟืองสดตกจากน้ำหรือพืชไม่รู้ แต่ถ้าไฟเป็นคนทำให้เกิดขึ้นมา เป็นมะเฟืองเผา ก็คิดจากค่าความชำนาญธาตุและเลเวลของมะเฟืองเผาครับแค่นี้ฮะซึ่งอันนี้เป็นการทำ damage เป็น เอ โอ อี ซึ่งกว้างมากแล้วก็ มันไม่ได้โดนทุกลูกนะครับ หมายความว่ามันมีจำนวนจำกัดต่อครั้งที่สามารถโดนได้อยู่นะ หมายความว่าสมมุติคุณมีอยู่ที่ ห้า ลูก maximum เลย มันไม่ได้ระเบิด ห้า ลูกพร้อมกันแล้วโดน ห้า ลูกนะ มันมีจำนวน maximum ต่อ หนึ่ง ตัวอยู่นะครับ แต่เอาเป็นว่าแรงนะครับ ซึ่งมันเอาไปติด overload ต่อได้เหมือนทีมที่ผมเคยขายไปดูใน playlist ก็ได้ครับ ก็ playlist เดียวกันนี่แหละ ผลสรุปง่ายๆก็คือทุกมะเฟืองที่ตกมาเนี่ยมันคิดจากคนที่เป็นคนปิดปฏิกิริยาธาตุนั่นเองครับ ถ้าเป็นกรณีมะเฟืองสด คนปิดปฏิกิริยาจะเป็นแค่พืชหรือน้ำเท่านั้น ถ้าเป็นมะเฟืองช็อต คนปิดปฏิกิริยาจะเป็นที่ไฟฟ้าเท่านั้น ถ้าเป็นมะเฟืองเผา คนติดปฏิกิริยาก็จะเป็นที่ไฟเท่านั้นนั่นเอง อยู่ที่อะไรไปโดนก่อนครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา คิดค่าต้านทานธาตุของ monster ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าคุณไปใส่ artifact เซตนี้ Deep Wood Memories นั่นหมายความว่าเมื่อคุณใส่ครบ สี่ ชิ้น คุณให้ตัวละครที่ใส่ artifact เซตนี้ทำการใช้ Elemental Skill หรือ Burst ก็พูดง่ายๆคือ skill หรือ ulti ก็ได้นะ แล้วโดน monster monster จะโดนลดต้านทานพืช สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วินาที อันนี้สามารถติดได้แม้เราไม่ได้อยู่ในสนามต่างกันนะครับ โอเคมันจะมีที่คล้ายคลึงกันอยู่ แต่ว่าให้ผลที่มากกว่าคือเซต Viridescent Venerer ครับ เซตนี้คือลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับท่าที่เกิดการ swirl ขึ้นมานะครับ วิธีการมันอาจจะไม่คล้ายกัน แต่ว่ารูปแบบคือคล้ายกันคือสามารถลดต้านทานได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่กลับกันอันนี้ต้องอยู่ในสนามถึงจะสามารถทำได้ครับ แต่พอมาเป็นเซตพืชเหลือตัว Deep Wood Memories เนี่ยอันนี้สามารถติดได้แม้คุณจะไม่ได้อยู่ในสนาม นั่นก็คือคุณแค่ให้ตัวอะไรก็ได้ย้ำตัวอะไรก็ได้ใส่ ที่สามารถให้ Elemental Skill หรือ Burst มันโดน monster แล้วก็ทิ้งไว้ในสนามได้ monster ก็จะโดนลดต้านทานพืชทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติในทีมนั้นคุณไปใส่ เวนตี้พอดีเลยบังเอิญก็ในเมื่อคุณทำ damage พืชอยู่แล้วคุณแค่รวบมะเฟืองด้วยเวนตี้ใช่ไหมเวนตี้คุณจะใส่เซตนี้ผมสมมุตินะไม่ได้หมายความว่าให้ไปใส่นะซึ่งเวนตี้มีการทำ damage จาก burst ตลอดเวลามันก็ยังคงโดน reset ระยะเวลา debuff ที่ลดต้านทานพืชเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าฮิตสุดท้ายที่มันเกิดขึ้นจะเกิดแล้วก็เริ่มนับถอยหลังแปดวินาทีครับแค่นั้นครับใครใส่ก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าพี่ติ๊กคุณต้องไปใส่เซตนี้ถ้าคุณมีตัวอื่นใส่เซตนี้ให้พี่ติ๊กได้พี่ติ๊กก็ไม่ต้องใส่เซตนี้ส่วนพี่ติ๊กกับโคเล่รอผมก่อนนะครับกำลังรีบทำให้อยู่ครับพอดีจากที่ลองมันตี้ swap comp มากๆเลยยังไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับพี่ติ๊กสรุปพูดกันง่ายๆแบบสบายๆก็คือเซตนี้ใครใส่ก็ได้เอามาเพื่อแค่ลดต้านทานพืชพอลดต้านทานพืชแล้วพืชมันก็โดนปฏิกิริยาธาตุที่เกิดจากพืชทั้งหมดแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองสดมะเฟืองช็อตหรือว่ามะเฟืองเผานั่นเองนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำเรื่อง damage ของมะเฟืองว่ามันคิดยังไงมันคิด อี เอ็ม ของใครมันคิดของใครเป็นคนปิดมันคิดแค่นี้แหละครับแล้วก็มันคิดค่าต้านทานด้วยนะครับถ้าไปได้ยินผิดๆมาว่ามันไม่คิดมันคิดไม่เชื่อคุณลองไปกดใส่โชโกโบดูโดนเบาชิปหายเลยและเซตพืชใครใส่ก็ได้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น ดี พี เอส พืชเป็นคนใส่เพราะว่ามันแค่ trigger ในการโดน Elemental Skill หรือ Burst มันก็จบแล้วส่วนเรื่องคลิปเซตพืชหรือว่าตัวพืชแบบละเอียดรอก่อนเพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างจะลึกแล้วก็ จี ซี Sim ยังไม่เสร็จเลยจนตอนนี้ก็ ครับยังทำไม่ทันก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมอยากให้ข้อมูลที่มันไปถึงพวกคุณและเป็นข้อมูลที่คุณนำไปใช้ได้จริงเลยและไม่ต้องมานั่งแก้ไขอะไรกันอีกนะครับฉะนั้นก็รอหน่อยเพื่อคุณภาพและก็เพื่อความสบายใจของพวกคุณเองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย